ถ้าคุณตัดใจนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา ความรักครั้งใหม่จะดีกว่าเดิมหรือไม่ ลองมาเช็คกันนะคะ หัวข้อนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เบื่ออะไรเดิมๆ และอยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่ใบแรก มาดูซิว่าความรักครั้งใหม่จะดีกว่าเดิมไหม โอเคค่ะ หมอว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะลืมคนเก่าแล้วก็เดินหน้านะ ไพ่ใบสรุปคุณได้ไพ่2ถ้วย ความรักครั้งใหม่คุณจะเจอเนื้อคู่ นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ราชาไม้ ราชาไม้นี่ก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาดีนะ แล้วก็หน้าที่การงานดี เป็นคนที่พูดจาดีนะคะ ถ้าคุณอยากได้คู่ที่แบบดูดีนะ perfect เนี่ยคือราชาไม้จะเป็นไพ่ที่บอกว่าคนคนนี้เขา perfect ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเจรจาการพบปะการเข้าสังคม การแต่งตัว แล้วก็ความมั่นคงทางการเงินการงาน ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วเขาก็มีมุมที่น่ารักด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่มีถ้วยน้อยๆ เขาก็มีมุมที่น่ารักนะคะ บทที่เขา จะดูเท่ ดูสวย ดูหล่อ ดูขรึมอ่ะ ดูแบบเอาการเอางาน เขาก็จะเป็นลุคแบบราชาไม้เลย แต่บทเวลาเขาอยู่กับคนรัก เขาก็มีมุมของความน่ารัก ความมุ้งมิ้งนะคะ ความพาสเทลก็มีนะคะ แล้วก็เห็นภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนที่แบบ เรียกได้ว่า smart girl smart woman smart boy อะไรก็แล้วแต่ ดูเท่อะ แต่ลึกๆข้างในเขามีมุมที่อ่อนโยนนะคะ เขามีมุมที่อ่อนไหวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทาย เขาไม่เคยที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆ อย่างเช่นอะ เรื่องงานอะ คุณจะสังเกตได้ที่เขาได้ขึ้นเป็นราชาไม้อะ มันไม่ได้เกิดจาก โชคชะตาหรือความฟลุก เขาเป็นคนที่ชอบการต่อสู้การแข่งขันนะ อะไรที่ว่ายากคนคนนี้เขาลุยพร้อมบวก เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเติบโตขึ้นไปเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีมันมาจากความสามารถของเขาล้วนๆ หรือจะพูดตรงๆก็คือเก่ง ฉลาด อดทน แล้วก็ไม่ย่อท้อ แล้วก็เขาไม่เป็นคนไม่กลัวใครนะคะ สายบวกเหมือนกันนะ คนคนนี้กับคุณน่ะหมอมองว่าอาจจะเป็นคนที่ มีในเรื่องของความแตกต่างนะ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องอายุต่าง เห็นไหมเนี่ยมีไพ่ผู้ใหญ่ แล้วก็มีไพ่ผู้ใหญ่ถือถ้วยกับเด็กถือถ้วย บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของอายุต่างก็ได้ หรือบางทีจะเป็นในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นนะ บางทีรุ่นเดียวกันแต่ทัศนคติความคิดเห็นพื้นเพการเลี้ยงดูแตกต่างกันก็ได้นะ แล้วก็บางทีอาจจะมีความต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาจะเป็นคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกของคุณให้ใจฟู เหมือนถ้วยสองใบที่หากันเจอนะคะ นะ แล้วก็เนี่ยไพ่สองถ้วยนี้เป็นไพ่เนื้อคู่ อยู่ที่คุณแล้วนะ ว่ายังอยากที่จะรอคนเก่าๆย้อนกลับมาทำร้าย หรือว่าจะลองตัดใจเดินหน้าและการเดินหน้าครั้งต่อไปของคุณจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ นี่คือคำทำนายฝากแชร์ฝากรีโพสต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ